สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะขอพูดอะไรสักนิดนึงวันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของการมาเที่ยวกระบี่ของเนสนะคะ แล้วก็ดีใจที่มีทุกคนเนี่ยมาร่วมทริปด้วยค่ะ เราจะไปดำแดดพร้อมๆกันนะคะ และกลับบ้านไปเราค่อยจะไปฟื้นฟูผิว เดี๋ยวนี้จะแจกจ่ายพวก เกี่ยวกับมะขามเปียกโยเกิร์ตให้ทุกคนไปขัดกันจะได้ผิวขาวนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เรามานานๆทีมาปีละหนกับทะเลเนี่ยก็ไม่กลัวค่ะไม่ว่าจะกลับไปหลังด่างก่อนไปเต้นลีลาศก็ไม่สนค่ะ ขอให้มากับทุกคนแล้วสนุกสนานนะคะ ยังไงถ้ามีอะไรค่ะตกบกพร่องเนี่ยก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเรามี2คนกับพี่อีก2คนเนี่ยอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงแต่ว่าจะเต็มที่ทุกครั้งเลยนะคะ ถ้าต้องการอะไรนะคะ บอกเนทได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทริปค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพักผ่อนนะคะ รู้ว่าทุกคนอิ่มและง่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเมาเรือนะคะ เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนนะคะ พักผ่อนก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เย้
ขอตัวอีกครั้งหนึ่งครับมาไม่มาถึงผมแล้วผมก็ไม่ได้พักกันเนาะ <laughs> อ่ะนะครับ
พี่จะร้องเพลงให้ฟังเหรอคะ
ฮะเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังครับนะ
โอเคค่ะ
เพลงอะไรที่เข้ากับหน้าตาทุกท่านนะเดี๋ยวนึกก่อนดูหน้าตาชัดนะครับจำได้ครับที่โรงเรียนนะครับเนาะ
ค่ะ
ร้องเพลงจำไหมครับตอนจะประกวดเวทีหรือ
เอาพี่ได้ดูด้วยเหรอคะ
ฮะได้ดูครับนะครับ V1 V2 V3 V1 เอาอีสานได้ป่ะ
บอกได้ค่ะอ้าว
ว้ายลูกลาวตะวันนอกตัวนี้ว้ายคนบ้านนอกโอ้ย รับไม่ได้คนบ้านนอก
อ้าวพี่คนบ้านไหนคะเนี่ย
โอ้ยคนกรุงเทพ
กรุงเทพ
ยายหลีไม่ได้ตัว
ว้า อีหลีว่าได้ตัว
พูดอีสานไม่ได้พูดยากอีสานพูดยากใช่
จริงเหรอคะมันเจ็บกกลิ้นใช่ไหม
คนในเมืองโอ
เจ็บกกลิ้นนิด้นึง
ยไม่น่าเชื่อหน้าตาไม่ให้เนาะ ตอนนี้ว่าคนเหนือนะครับ
ใช่ค่ะ ใครๆก็ว่างั้นแหละ
เหนือขอนแก่นเหนืออุดรเหนือชัยภูมิ
เอ๊ยยังไง ค่ะ
ครับตอนนี้น่ารักไหมครับ
น่ารักค่ะ
น่ารักตอนนี้ว่าดูว่าทางน่าจะร้องเพลงแนวนี้นะครับอะไรนะ คาราบาวขอบคุณครับ
โอ้โห ให้เน็ตออกหวานๆหน่อยไม่ได้มาเป็นคาราบาวเลยเหรอคะ
โอ้ยตายแล้วมาถึงก็แต่งหนุ่มบ่าวสาวปานเนาะ
หมวกใครออกหมวกไบค์ค่ะ
นะครับ ถึงโรงแรมนะครับถึงโรงแรมนะครับเดี๋ยวท่านได้พักผ่อนกันเต็มที่เลย15นาทีนะครับอีก15นาทีเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ครับที่สำคัญที่สุดนะครับดูถ้าเกิดใครฟังน้องเก๋แล้วไม่เข้าใจครับฟังภาษาใบ้ต่อข้างๆนะครับจะมีพร้อมเลยนะครับเหมือนดูช่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะมีตัวใบ้ให้ด้วยนะครับพอเสร็จพอพักเรียบร้อยแต่พอจัดเตรียมชุดที่พร้อมเปียกพร้อมลุยนะครับออกมาเลยนะครับเราจะพา
อุ่นว่าไม่ทำแล้วแหละ ถ้าจะไม่รอดแล้วแหละ ถ้าจะไม่รอดแล้ว
สังเกตใครเคยเห็นกุ้งตอนที่ขึ้นจากน้ำไหม
อ้าวว่าได้แล้วเหรอ กุ้งเต้น กุ้งแดนซ์
แล้วกุ้งเต้นอะไรนะครับทีนี้ครับทุกท่านนะครับรับกระเป๋านะครับเนาะกระเป๋านำเข้าด้วยตัวเองจะดีกว่านะครับเมื่อกี้แนะนำนะว่า
ค่ะ
ให้เกิดให้เบลหยิบให้ก็เราคงวันนี้คงไม่ได้ไปไหนกันนะครับ
ค่ะ
พอได้กุญแจปุ๊บลงทะเบียนนะครับเนาะเช็คชื่อเสร็จลงทะเบียนเข้าห้องแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ
ค่ะ
อาบน้ำก็ได้ไม่อาบก็ได้นะครับ
ภายใน 30 นาที
ใช่ภายใน30 นาทีทำทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับเราจะไปกับกระเซาะกระเซิงทัวร์กันนะ
ค่ะ โอ้ย ชื่อทัวร์ไหม เป็นตาญาณให้
อาจารย์วะ
เป็นตาญาณที่
เอ้ยเพิ่งรู้นะพูดอีสานได้โอ้ยแต่การคุยได้ตั้งนานแล้วนะครับเนาะแต่ใบพูดไม่ได้เนาะ
เอาได้ค่ะ ไม่ค่ะ ค่ะไป
ใบเป็นคนที่ไหน
ไปเป็นคนใต้ค่ะ
คนใต้ว้ายแหล่งใต้ได้นะ
เป็นคนใต้ ใช่ใช่แล้ว
โอเคแหล่งใต้ไม่ได้นะครับเนาะ
แรงใต้ค่ะ
เนื้อตาก็รู้แล้วเป็นคนเชียงใหม่แต่ละกะ
เออ แต่ละกะ
จะถึงแล้วครับจะถึงแล้วนะครับ
โอ้ไม่ไกล
จุดพักแล้วครับโรงแรมของเราจะเป็นหลังนู้นนะครับนอนอยู่ในป่าละเมาะหลังนู้นนะ
จะดีเหรอคะ ปูเสือปูหมอนค่ะ
นะครับที่นี่อาหารขึ้นชื่อของโรงแรมนะครับจะเป็นอาหารว่างจะเป็นตะขบข้างทางครับดูนะ
โอ้ มันจะดีเหรอคะ แล้วมันจะเข็ดแค้วไหม
นะ เนี่ยนะครับเห็นนะซุปเปอร์สตาร์เรามาทั้งทีนะครับเราก็จัดให้นะ
ได้ค่ะ
นะครับอาหารว่างนะ
ตะขบ
นะครับเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวนะครับ
เตรียมตัวทุกคนนะคะกระปี้กระเป๋านะคะ
สัมภาระทุกอย่างนะครับเนาะเอาลงให้หมดด้วยนะครับเนาะของมีค่าไม่ต้องเอาไว้บนรถนะจ๊ะเอาลงให้หมดเลยกระเป๋าทุกอย่างกล้องถ่ายรูปนะครับเก็บไปเช็คให้เรียบร้อยครับว่าพร้อมที่จะลุยยามบ่ายกันไหมครับเราใช้เวลาอยู่ที่ท้องทะเลค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับอย่าลืมใครที่มีอาการแพ้เรือเมาเรือนะครับมารับยาด้วยนะครับนะแต่เราจะมีพาราให้นะครับคนละ1
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เม็ด
ใช่ค่ะเราจะชนะมัน
นะครับ เรือใหญ่ เรียนเชิญจ้ะเรียนเชิญ